ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มา reaction กันแบบเร็วๆ สั้นๆ แล้วก็มาเดาพร้อมๆกันว่า ตัวอย่าง YDestiny อี พี ที่ สิบสอง คู่ของแซดคู่ของแซดกับโชค จะเป็นยังไงนะครับผมอยู่เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนกด subscribe อยู่แล้ว ใครไม่กดไง ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม อี พี ที่สิบเอ็ด อ่ะ มันจบตรงที่เหมือนแซดกับโชคอ่ะ ตกลงเกือบจะเป็นแฟนกันหรือยัง คือน่าจะกึ่งๆแล้วแต่แค่ยังไม่บอกว่าเป็นแฟนกันเท่านั้นเอง ก็ต้องดูต่อไปว่าถ้าแซดจำหลายๆอย่างขึ้นมาได้ แล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพร้อมกันแล้วเรามาเดากันว่า อี พี ที่สิบสอง จะไปที่ทางไหนและคู่นี้จะสมหวังไหม ดูกันเลยครับ
เอ้าแซดมาได้ไงเนี่ย
เราชอบโชคอ่ะ
เราแค่อยากมาหาโชคอะก็เวลาอยู่กับโชคอะเราสบายใจเรามาหาโชคบ่อยๆได้ไหม ได้ดิ
วันนี้โชคแต่งตัวหล่อจังอะจะไปไหนอ่ะ
คือเราจะไปกินข้าวกับแฟนอะ
เดี๋ยวโชคคงต้องไปแล้วสินะ ถ้างั้นน่ะเราไปก่อนนะ
เชี่ยความรู้สึกเดิมเลย มันเหมือนจะดีเนาะ เห็นป่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าเราจะไปดูเหมือนเขาน่าจะได้คบกันและดูน่ารักอะ่ะ ได้อยู่โชคก็บอกเลยไปทานข้าวกับแฟน แล้วแฟนคือใครวะ แล้วมันก็ดูน่างงไปหมด หรือเขาต้องการให้มันหึงเฉยๆหรือเปล่า ไม่รู้เดาเอา ส่วนเห็นซีนที่แซดถือตุ๊กตากันดั้มได้ปะเป็นซีนเดียวกับตอนเด็กๆเลยนะ ที่แซดเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็วาร์ปมาตอนอายุสิบแปด คงต้องมาดูกันต่อไปว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วมันจะทำให้มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นมาอีกไหม เรื่องนี้คงต้องลุ้นต่อไปกันนะครับผม แต่ใจอยากให้คู่นี้สมหวังนะ เพราะเขาดูน่ารักกันมากเลย แล้วแซดอ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โชคอ่ะ ทั้งออกกำลังกายลดน้ำหนัก แล้วก็พัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้น อย่างว่าทั้งสองคนเป็นแรงบันดาลใจให้ให้แก่กันนะครับผม เหมือนโชคก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แซดมีความมั่นใจในตัวเอง พยายามเข้ามาเป็นนักฟุตบอลหรืออะไรอย่างได้จนมีต่างคนต่างมีวันนี้ได้ เพราะสองคน support กันนะหยกรู้สึกว่าถ้าสองคนนี้ได้คบกันมีความสุขกันก็น่าจะดีทุกคนคิดเหมือนหยกไหมครับผม คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้ตอนสี่ทุ่มใช่ไหมใช่ดิตอนสี่ทุ่มทาง AISPLAY เรามาดูดูและ reaction พร้อมๆกัน แล้วก็วันพุธหยกก็ลงตัวเต็มให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะครับผมไม่งั้นเจอกันคลิปหน้า bye love you นะ